สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วาย มาทำบุญนะคะ พามาทำบุญด้วยกันเนาะ วายเดินออกมาหลังวัดเนาะ แต่ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้ไหม เพราะว่าเสียงเพลงเนาะ เสียงหมอลำอยู่ในงานเนาะ นี่หลวงพี่เดินผ่านแล้ว ขออนุญาตนะหลวงพี่ ก็เป็นวัดเล็กๆนะคะ วัดเล็กๆนะคะ ในหมู่บ้านนี้ วายก็ได้เดินเข้าออกมาข้างหลังเนาะ ก็ปกติก็ไม่ค่อยเข้ามานะคะ ไม่จำเป็นเนาะ ก็มีการซ่อมแซมนิดหน่อยเนาะ ก็มีการซ่อมแซมนิดหน่อย ตอนนี้อ่า ชาวบ้านก็ยังกำลังทยอยมาทำบุญนะคะ ก็รู้สึกว่าว่าจะเดินจากเสียงเพลงเนาะ แต่ไม่รู้ว่าจะหลบหลีกได้ ได้แค่ไหนเนาะ นี่นะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นศาลา ศาลาพักนะคะเขาเรียกว่าศาลาธรรมสังเวชนะคะ วัดนี้ก็รอการบูรณะอยู่นะคะ ก็เป็นวัดเล็กๆนะคะ ในหมู่บ้าน ก็ ยังไม่เจริญเท่าไหร่นะคะ ก็ จะรอวันบูรณะนะคะ ตรงนี้บูรณะเรื่อยๆนะคะ แต่ก็ใช้งานหนักนะคะเพื่อนๆ ก็อย่างที่เห็นเนาะ จุดสุดท้ายของมนุษย์ ไปข้างหน้ายังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวก็เดินไปแถวๆนี้เนาะ ทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านหน่อย อนาคตข้างหน้านะ ขออนุญาตนะคะ มันไม่รู้ว่าเสียงเพลงจะเข้ามากไปไหม เนาะ ก็จะร่มรื่นอยู่นะ เจ้าอาวาสวัดนี้ท่านก็มีอยู่องค์เดียวเนาะ <laughs> ปกติก็จะมีอยู่สององค์มีรองเจ้าอาวาสเนาะ แต่นี้ท่านก็ย้ายไป พัฒนาวัดอื่น ก็จะเหลือแต่พระ อาเจ้าอาวาสที่ชราภาพเนาะ ก็มีศาลาธรรมสังเวชนะคะ นี่แหละค่ะ คือศาลาธรรมสังเวชนะคะ ก็เล็กๆย่อมๆเนาะ ไปข้างหน้านะคะ เดินไปข้างหน้าหน่อยนิด ชาวบ้านยังไม่มานะคะ เพราะว่า เพิ่งประมาณเก้าโมงกว่าเนาะ ไวๆเดินทางมาก่อนเนาะ เพราะว่ากลัวฝนตก นะคะ โอ้ไวๆกลัวฝน ไอ้กลัว กลัว กลัวเสียงเข้าเนาะ ก็เท่าที่ได้นะคะเพื่อนๆ สาธุ สาธุ สาธุนะคะ ก็จะค่อยๆทยอยมาเนาะ เราจะถ่ายบริเวณด้านนอกนะคะ เพราะว่าเสียงเพลงดังมาก ถนนก็แฉะชื้นแฉะนะคะย่ำไม่ได้ค่อยได้ เนาะเราก็ไม่ค่อยเดินไปเนาะ เอาแค่ด้านนอกรอบบริเวณเนาะ ถือว่าไวๆมา ทำบุญนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม กดไลค์กดติดตามให้แอดไวๆด้วยนะคะ